ที่คุณพ่อเออให้เกิดให้ดูคนผู้เท่าไหร่นะ ไม่ก็เราก็อยู่ที่นั่นใส่ไปเรื่อยๆไปให้กันกัน
ข้าวสารอาหารถวายพระนะคะทุกคน
ไปต้อง
วันนี้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่หนองคายนะคะ
นี่แหละก็ เออ เราจะทำให้อะไร แล้วเราจะว่านัก
มีอาหารหวานคาวเด้อจ้ะ
เที่ยงคืนเท่าไหร่ เข้าห้องไปได้ไปดู ไปเข้าห้องไปได้
ขนมจีนก็มีขนมจีนน้ำยาลูกชิ้น
เออ
ตีนไก่นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ญาติพี่น้องกันมากันเยอะแล้ว มีฟักทองด้วยนะ มีฟักทอง กะทิแตงไทย มีลาบ มีป่น มีแกง มีทุกอย่างเลยนะจ๊ะ มีแจ่วก็มี อันนี้ก็บรรยากาศแม่ครัวกำลังเตรียมอาหารกับข้าวกับปลาให้พระนะจ๊ะ ให้พระให้ญาติมิตรที่มา เยี่ยมมาทักทาย มาทำบุญในมื้อนี้ ต้นอิหยังต้นลำไยบ่เนี่ย หมากระจอกข่อยพ่อหมาได้ข่อยก็แหงย้านหมาอยู่ แม่ครัวตื่นมาเฮ็ดตั้งแต่ตีสามหมดจ้ะพี่น้องบ่ได้อยู่ได้เซาดอก แม่ครัว นอนดึกตื่นเช้าแม่ครัว บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ที่นี่แอดหนองคายนะคะ แอดหนองคายเด้อ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของหลานชาย จะไปไหว้พระนำเพิ่นเนาะจ้ะ ขอจบไลฟ์แค่นี้เด้อจ้า